ก่อนค่ะยืนรอก่อนค่ะ คุณหมอรอก่อนนะคะ บอเบอร์เดียวเบอร์เก้าอยู่
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณหมอเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวทำให้ค่ะ
ครับครับครับแม่ลองโทรไปเด้อ ครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณหมอ
ครับ
ไปยืนตรงนี้นะคะไปค่ะไปทำการรักษานะคะ
พี่พลอย พี่พลอย
จ๋าสิลูกจ๋าสิลูก
ดูแม่ ชิมให้แม่ก่อนชิม
แกะไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่แกะ
ชิมก่อนชิมก่อน
หนูต้องบอกว่าแกะไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
เย็นไหม
เอากินอีกบัด
เย็นไอ้คนเย็น
ไปถึง
เย็น ใคร
ไปเข้าไปตรวจหมออยู่ข้างในนะ
ไปตรวจเลยค่ะ ตรวจหมอนะ นี่ โอ้โห
เจ๊ตรวจหมอไหม
โอ้ยตรวจหมอไหม
นั่งตรงเนี้ย
ฮะ
เจ๊นั่งตรงเนี้ย
นั่งตรงไหนโอ้ยอะไรดีดอกป้องมาเลย
นั่งตรงเนี้ยพอจะฉีดยา
ว้ายจะฉีดยาโอ้ยตายแล้วควาย ตายแล้ว เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ด้วย
ไปฉีดให้ยายบีเร็วๆเมื่อคืนยายบีเป็นไรไปฉีดให้ยายบีเลย ไป เต้น จ้า
เป็นไงจ๊ะ
โอ้
เป็นไงจ๊ะ
โอ้ยเป็นแผลมา เป็นแผลนี่ค่ะแผลหมอหมอช่วยหน่อยหมอนี่ทำอะไรอยู่เนี่ย
อร่อย
เอาหน่อยเหรอ อ้าว หมอกับยุไก่คนไข่พดเด้อ โอ้โอ้ ไม่ใช่เอาอ๋ออะไรล่ะลูก อะไรคะ ยายแตนก่อน จ้า อ้าวอ้าว โอ้ยอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรลูก โอ้อันนี้วัดไข้ค่ะพี่น้อง โอ้ยบังบังโอ้ยวัดไข้ใช้หูข่อย <laughs> จ้า
เอามาแชร์
โอ้ยหมอย้ำมาใกล้ๆกันแน่ หมอย้ำมาใกล้ๆกันจักหน้อยแน่คุณหมอ
ว้าว
เอามา
สวยนี่
มานี่ของไปนะ
จ้าจ้า
จิ้งจกมา
อ๋อจิ้งจกมาเหรอคะ
จิ้งจกจิ้งจก
อ๋อจิ้งจกจิ้งจกนี้เหรอคะ ได้ค่ะ โอ้ดูคุณหมอ หมอพลอยก่อน <laughs> หมอ <laughs> มันไม่ถูกลูก มันไม่ถูกค่ะ โอ้โหจำจี้มะเขือเปราะ
เอาใส่ได้หนิแต่ที่ไม่ได้ใส่
110ไซส์ตอนเนี้ย อันนั้นไซส์ไลส์อะไรคะ มันเขียนอยู่ข้างๆนะคะ จ๋า ทำไมอะลูก เอาไปไหนล่ะลูก จ๋า อ๋อไม่จังเลยเหรอลูก อ๋อทำให้ยายทำเหรอ ยายจะกินไก่ยายไม่ได้กินเลยนี่เห็นไหมเนี่ย
ยายทำมา ยายทำมา
อ๋อทำหนึ่งอ่ะสักครู่สักครู่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหมอโอ๊ย